ต่อไปครับจะพาไปทานขาหมูเยอรมันของร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมันที่จังหวัดราชบุรีครับขายออนไลน์ได้มากถึง 3,000 ขาต่อเดือนครับ นี่แหละครับขาหมูเยอรมันหน้าตาน่าทานของร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมันที่จังหวัดราชบุรีขายได้หลายพันขาต่อเดือนโดยไม่มีหน้าร้านขาหมูหนักชิ้นละไม่ต่ำกว่า800 กรัมขายในราคา250 บาทพร้อมน้ำจิ้มและผักดองเรามาคุยกับพี่ตั้มกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ตั้มครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่กันผมตั้มณรงค์ทัพสุวรรณเจ้าของร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมันราชบุรีครับ
จุดเริ่มต้นในการทำขาหมูเยอรมันขายเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เดิมผมเคยเป็นพ่อครัวอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วมีใจรักที่จะชอบทำเกี่ยวกับอาหารนะครับพอดีผมเห็นว่าพื้นเพข้างนอกเนี่ยพวกขาหมูเยอรมันอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีขายเลยคิดที่จะทำตรงเนี้ยครับ
พี่ตั้มได้สูตรขาหมูเยอรมันมาจากไหนครับ
ผมเคยไปฝึกงานอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งจะเด่นเรื่องขาหมูเยอรมันครับผมแล้วผมก็มาดัดแปลงให้เข้ากับพื้นเพราชบุรีเพราะราชบุรีก็จะมีพวกขาหมูพวกอะไรเยอะอยู่แล้วอะครับผม
ทีเด็ดของขาหมูเยอรมันของพี่ตั้มคืออะไรครับ
ใช้คำว่ากรอบนอกนุ่มในครับแล้วก็น้ำจิ้มของผมก็จะเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดผักดองของผมก็จะเป็นผักดองสามรสแบบโบราณนะครับผม
ขาหมูที่นำมาทอดเนี่ยมีความพิเศษยังไงครับ
ขาหมูผมก็จะอยู่ประมาณ800กรัมนะครับน้ำหนักนี้ผมว่ากำลังพอดีผมจะใช้เป็นขาหน้าเท่านั้นครับเพราะขาหน้าเนื้อของเขาจะใช้กำลังน้อยรสชาติของเนื้อจะไม่แข็งจนเกินไปครับ
ขาหมูเยอรมันทอดเรียบร้อยพร้อมทานแบบนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ขาผมขายชุดละ250บาทครับพร้อมน้ำจิ้มผักดองครับผม
ขาหมูเยอรมันอีกแบบเป็นแบบซีลสุญญากาศเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แล้วจะมีอีกหนึ่งแบบก็คือแบบซีลสุญญากาศขาหนึ่งก็อยู่ประมาณ180บาทส่วนใหญ่ก็จะส่งร้านอาหารบ้างโต๊ะจีนบ้างครับผมส่งทั่วประเทศครับ
เห็นว่าพี่ตั้มมีทีเด็ดอีกอย่างคือผักดองที่พี่ตั้มทำเองด้วยนะครับมีผักดองอะไรบ้างครับ
ใช่ครับผมผักดองนี่เป็นสูตรของผมเองเลยครับคิดค้นด้วยตัวเองก็จะมีแครอทมีแตงร้านมีหัวไชเท้าแล้วก็มีกะหล่ำปีครับผม ดองกับน้ำดองสูตรที่คิดขึ้นมาเองครับผมรสชาติก็จะมีเปรี้ยวหวานตามสูตรโบราณหน่อยครับผม
ยอดขายขาหมูเยอรมันต่อวันเนี่ยได้กี่ขาครับ
หัวเฉลี่ยต่อวันมันก็หลักร้อยครับผมแต่ถ้ารวมๆกันแล้วเดือนหนึ่งก็บวกลบพันแน่นอนครับ
สำหรับคนที่อยากสั่งขาหมูเยอรมันนะครับของร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมันเนี่ยก็สามารถสั่งได้ตามช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ขาหมูเยอรมัน หากมากินกับพี่กัน รับรองจะมันและติดใจ ไปที่ร้านพี่ตั้มกันได้เลยครับ